จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้มารีวิวดาบเล่มนี้ให้นะ จะเป็นคาตานะโคชิลาเอะนะครับ ขนาดความยาวรวม หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะ สเปคก็จะเป็น T สิบ แท้ฮามอนแท้แบบไม่มีร่องเลือดนะครับ สันหนา แปด มิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาเริ่มส่วนของด้ามจับนะฮะ ด้ามจับตัวนี้กระเบนแท้สีขาวนะครับ ตอกสองหมดไม้ไผ่แล้วก็พันด้วยผ้าสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะ ฝักดาบตัวนี้นะครับทำจากไม้แท้ทำจากไม้แท้แล้วก็พันด้วยผ้าสีแดงนะฮะแล้วก็มีการกระแทกไม้สีดำปากฝักนะครับ ส่วนของตัวฝักนะจะมีการเขียนลายนะจะเป็นเขียนลายใบไม้แบบนี้นะครับ สวยงามมินิมอลลงตัวเลยนะครับนะ ต่อไปนะส่วนของซึบะนะซึบะตัวนี้จะเป็นแบบลายจีนนะฮะลายจีนเรียบๆแบบนี้สวยงามเลยหรูๆเลยนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็ก T สิบ แท้ เหล็ก T สิบ แท้ฮามอนแท้แบบไม่มีร่องเลือดนะครับ สันหนา แปด มิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้ราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ใครสนใจใครอยากได้สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ของที่จะได้ในชุดก็จะมีกล่องนะฮะ มีกล่อง มีน้ำมัน มีผ้าเช็ดใบดาบ แล้วก็มีใบเซอร์ให้ครับ